เรานอนคว่ำหน้าอยู่บนเตียง กำลังไถมือถือเพลินๆ จู่ๆ ก็เห็นเงาดำมืดเคลื่อนไหวอยู่บนกำแพงปลายเตียง มันเป็นเงารูปร่างคล้ายคนยืน แต่ไม่มีรายละเอียดอะไรเลย แค่ดำสนิทแล้วก็ขยับได้เอง ทีแรกเราคิดว่าตาฝาด อาจจะเป็นเงาต้นไม้จากข้างนอก แต่ฟ้าก็มืดสนิท ไม่มีแสงไฟอะไรเลยนะ เงาค่อยๆ คลืบคลานช้าๆ ราวกับกำลังสำรวจผนังห้อง จากนั้นมันก็หยุดนิ่ง แล้วหันมา มอง ขนทั่วตัวลุกซู่ เราอยากจะกรี๊ดแต่เสียงมันติดอยู่ในลำคอ เงาเริ่มขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็พุ่งเข้าใส่เราอย่างรวดเร็ว ราวกับจะเข้ามารวมเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเรา เรากระโดดลงจากเตียงแล้ววิ่งออกจากห้องไม่คิดชีวิต ตั้งแต่วันนั้นเราก็ไม่เคยกลับไปที่ห้องนั้นอีกเลย ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง